แชร์ให้หน่อย เปิดแล้ว ได้แล้วเหรอ ดังอีกหน่อยได้ไหมเพลง ดังนี่ไม่ใช่อะไรนะปลุกตัวเอง อยากได้ไมค์ขอนิดนึงได้ไหมไมค์ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ใครมองพี่มาเข้ากล้องกับพี่เดี๋ยวนี้เลย ตอนฐานพี่มองพี่นะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยคุณออกมาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าคุณลูกค้า ไม่เห็นขึ้นเลยคนแชร์บอกไม่เห็นขึ้นเลยเอ๊ะจะได้ขายไหมวันนี้สวัสดีค่ะขออนุญาตไม่ใช้ไมค์นะคุณลูกค้าไม่ไมค์ดีกว่านะเราไม่ไมค์นะ วันนี้สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่น้อยจะเป็นคนซื้อหรือเป็นคนขายดีคะ โอ้โหคุณลูกค้าค่ะวันนี้กิจกรรมทวีกิจเยอะมากเพลงหนูโอเคไหมคะดังไปไหมคะ ขออนุญาตเบานิดนึง ไม่งั้นเราก็จะแข่งกับเพลง วันนี้เสื้อ A to Z เอาใจสาวไซส์อะไรดี สาวเจ้าเนื้อสาวไซส์แบบอวบอันไซส์แบบหุ่นเซ็กซี่หน้าอกมีต้องมีหน้าอกนะถึงจะใส่เสื้อน้องได้ตัวละ100วันนี้พี่สู้พี่ขอไมค์ได้ไหมเสียงพี่ไม่มี ขอไมค์ได้ไหมบิวเออว่ะ ไม่มีเสียงตะโกนเลยวันนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออนุญาตใช้ไมค์เสียงหายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สายชนสวัสดีค่ะวันนี้100 เดียวคุณพี่ ใครไม่ F วันนี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ ไม่มีถูกไปกว่านี้แล้วเสื้อ A to Z ขอเป็นสาวบอกเลยว่าต้องเป็นแบบมีหน้าอกนิดนึง ขออนุญาตใช้ไมค์นะคะตะโกนไม่ไหว โอเคค่ะคุณลูกค้าที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ขณะนี้แล้วก็คุณลูกค้าที่กำลังชมอยู่ทางไลฟ์สดนะคะสวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบที่3แล้วสวัสดีคุณพี่อรไทยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวน้องปล่อยเสื้อตัวละ100เงื่อนไขง่ายๆแชร์ให้หน่อยแล้ว คนไม่แชร์เราจะขายให้ไหมบิววันนี้ ขายไหมวันนี้ แม่ค้าบอกขาย คนไลฟ์สดไม่ขายได้ไหมเนี่ยพี่สายชนรับกี่ตัวดีวันนี้ใครอีกเนาะมาทักกันหน่อยทักกันหน่อยมาคุณพี่ บอกก่อนว่า 2XL เท่านั้นนะจ๊ะใครมีหน้าอกเล็กวันนี้น้องไม่ขายให้ ใครมีหน้าอกเล็กไม่ขายให้สวัสดีคุณบุ๋มบุ๋มค่ะสวัสดีค่ะ ใครมีหน้าอก 40 ขึ้นไปคุณลูกค้าที่ช้อปปิ้งอยู่ด้วยนะคะคุณลูกค้าที่ชมอยู่ในไลฟ์สดด้วยใครก็ได้โทรหาพี่ปองวรวัฒน์หน่อยพี่ปองวรวัฒน์แชร์ไลฟ์ให้น้องหน่อยค่ะแชร์ไปที่สาขาหน่อยคิดว่าแชร์แล้วแหละนะสวัสดีคุณลูกค้าที่ ฟังอยู่ที่ Taweekit เรดิโอด้วยนะคะ ว่าไงคะ คนตัวเล็กก็มีแหมแม่ค้าอยากขายมากเลยคุณขัดพี่มากเลยอะ สาวไซส์เล็กไม่ต้องน้อยใจวันนี้เราขาย150 บาท แต่ว่าเป็นเสื้อแบบนี้เลยที่น้องใส่อยู่ขออนุญาตเอาแมสออกก่อนนะคะตัวที่น้องใส่อยู่คุณลูกค้า S M L XL เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมคุณพี่นารีสวัสดีค่ะคุณพี่นารีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าน้องชมโชว์ตัวละ150ก่อนเนาะอันนี้150คุณพี่150 บาทราคาปกติบอกแล้วจะตกใจ499วันนี้ลดแรงๆเหลือ150 บาทพี่ใส่ไม่ได้ไม่จริงพี่สายชนใส่ได้แน่นอน <laughs> อย่าพี่สายชนใส่ได้แน่นอนคุณลูกค้าตัวนี้ที่น้องใส่อยู่นะคะ150ปกติ499นะคะเดี๋ยวยังไงน้องจะโชว์เน้นโชว์สินค้าส่วนคุณลูกค้าที่สนใจนะคะเดี๋ยวน้อง ทิ้งนะคะ QR code ผู้ช่วยช้อปปิ้งไว้ให้แล้วทักไปได้เลยนะคะว่าจะรับแบบไหนบ้างแคปหน้าจอนะคะแล้วทักหานะคะผู้ช่วยช้อปปิ้งนะคะ จุงกระจ้า สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กติ๊กสวัสดีค่ะ มาด้วยศัพท์แบบแปลกๆเลยนานๆทีจะแบบเปิดเผยหน้าตาแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นโชว์เสียงมากกว่าวันนี้ก็ลูกค้าตอบรับเยอะเพราะว่าราคาพิเศษจริงๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวน้องจะปล่อยแล้วตัวละ100กับ150เท่านั้น100กับ150เตรียมตัวหรือยังกางเกงแม็กลดราคาเท่าไหร่กางเกงแม็กนะคะ1แถม1อยู่ไหมใช่1แถม1จากคุณพี่กางเกงแม็ก1แถม1เดี๋ยวทิ้ง QR code ไลน์ทักหาผู้ช่วยช้อปปิ้งน้องนะมีทุกแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นแม็กรีวายลีแรงเลอร์ฮาร่าสนใจแบรนด์ไหนเดี๋ยวทิ้ง QR code ไว้ให้วันนี้ขอปล่อย A to Z ก่อนนะคะคุณอรไทยนะคะแต่ว่าโปรก็คือ1แถม1ของแม็กนะคะคุณลูกค้าที่เดินช้อปปิ้งอยู่ขณะนี้นะคุณผู้หญิงทุกท่านใครมีหน้าอก40หน้าอก40วันนี้จ่ายน้อง100เดียวรับเสื้อยืดคอกลมสวยๆไปเลยนะคะสนใจเข้ามาได้เลยเพราะว่าเราปล่อย2ช่องทางทั้งทางไลฟ์สดแล้วก็ทางหน้าร้านด้วยใครจะ F จัดเลยค่ะโอเคถ้างั้นขออนุญาตโชว์สินค้าเลยนะคะบิวโชว์ให้พี่ได้ไหมว่าพี่ต้องจับไมค์ด้วย อ่ะ ไม่เป็นไรโชว์เสื้อ แม่ค้าบอกยังไม่ได้แต่งหน้าอ่ะคุณลูกค้าขาน้องบอกเลยนะว่าอก40ร้อยเดียวอก40ร้อยเดียวอกเล็กวันนี้ไม่ขายราคานี้นะคะใครอกเล็กรอก่อนนะวันนี้ปล่อยเฉพาะสาวเจ้าเนื้ออก40ร้อยเดียวแล้วจะบอกเลยว่าของน้องมีประมาณ30ชิ้น ของมีประมาณ30ชิ้นใครคิดนานอย่ามาโกรธกันนะ <laughs> คิดนานอย่ามาโกรธกันนะคะเพราะว่าของมีแค่นี้จริงๆอ่ะตัวแรกจ้ะอันนี้เป็นรูปหัวใจคุณลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเดี๋ยวทักหาเดี๋ยวจบไลฟ์น้องจะทิ้ง QR code บิวทิ้ง QR code ไว้เลยได้ไหมไปทิ้ง QR code แชร์อ่ะเดี๋ยวทิ้งตอนนี้เลยลูกค้าบางคนใจร้อนนะคะ เดี๋ยวทักไลน์หานะคะผู้ช่วยช้อปปิ้งของเรานะคะ50คนดูแล้วแชร์ให้น้องหน่อยคุณลูกค้าเอ๊ะเสื้อมี30เริ่มเครียดแล้ว <laughs> ไอ้แป๊บหนึ่งไม่เป็นไรคุณลูกค้าสีเทาสีเทาคุณลูกค้ามีไม่จำกัด150สีเทามีไม่จำกัด150ในรูป QR code ตัวเองอยู่ไหน รูป QR code ตัวเองอ๋อไม่ได้แน่เลยต้องจบไลฟ์ก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวทิ้ง QR code ไว้ให้โอเคค่ะคุณลูกค้าไลน์นี้ผ่านนะคะใครสนใจแคปเลยตัวแรกน้องจะโชว์100ก่อน100บาทรัวๆแล้วก็ไปโชว์ที่ตัวละ150ใครสนใจย้ำว่าสีขาวพิมพ์ลายของ A to Z เนื้อผ้าดีนะคะหลายๆคนซื้อแล้วซื้ออีกมีหลายตัวเต็มตู้เลยวันนี้มาพิเศษตัวละ100บาทสำหรับสาวที่มีหน้าอก40จ้ะตัวแรกคุณลูกค้า100บาทไปต่อนะคะอันนี้เรียกว่าลายหัวใจแล้วกัน แคปหน้าจอได้เลยคุณลูกค้าซื้อฝากได้ซื้อใส่เองได้ค่ะไปต่อบิว มา แชร์ก่อนแป๊บอะ แม่ค้าหนูขยันแชร์มากเลยนะเพราะฉะนั้นของจะไม่พอนะ ย้ำนะจ๊ะคุณลูกค้ารุ่นสีขาวนี้100บาททั้งหมดจ้ะรุ่นสีขาว100บาททั้งหมดถ้าคุณลูกค้าที่ชมอยู่ทางทวีกิจเรดิโอนะคะสนใจยังไงอยากจะได้เสื้อยืด A to Z ตัวละ100บาทนะคะแวะมาดูได้จบไลฟ์น้องก็ยังขายราคานี้ถ้ามีของนะคะถ้าของพอนะจ๊ะตัวนี้เป็นลายดอกไม้เนาะผ่านจ้าลูกค้า100เดียวแล้วก็มีไซส์เดียวด้วยอก40รัวๆไปเลยใครมีหน้าอก40วันนี้จะรับกี่ตัวปล่อยไม่อั้นนะคะขอคนเร็วปล่อยไม่อั้นว่างั้นอ่ะ100บาทจ้ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นลายอะไรเอ่ยลายแอปเปิลนะคะลายแอปเปิล100บาทจ้ะ100บาทอ่ะไปต่อค่ะ อ่ะอันนี้หน่อยเนาะ ยัง มีหลายลายอ่ะโชว์เร็วๆอันนี้ทำเวลาแล้วอ่ะ100บาทจ้ะคุณลูกค้าเดี๋ยวถัดไปจะโชว์สีเทานะคะอันนี้สีขาวก่อนสีขาวย้ำว่าจำกัดไซส์นะคะเฉพาะหน้าอก40 100บาทหน้าอก40ใครใส่ไซส์นี้ได้นะคะ จะรับตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวทักหาเรานะคะ100บาทจ้ะ100บาท อ่ะไปต่อบิว อันนี้เป็นตัวอักษรสีแดงตัดสีขาวสวยๆเลย อ่ะเหลือตัวเดียวด้วยโอ้โหอ่ะตัวนี้ลายนี้เหลือตัวเดียวหน้าอก40 100 บาทจ้ะไปต่อไหมเราแคปหน้าจอเลยนะคุณลูกค้าแคปหน้าจอเลยนะคะจบไลฟ์เราก็จะดูแลคุณลูกค้า
อันนี้ไซส์ XL
จ้ะ
รอบอก 38
จัดส่งฟรีนะจ๊ะคุณลูกค้าจัดส่งฟรีจ้ะ
อันนี้ XL เหลือตัวเดียวนะ
เอามี XL มาด้วยเหรอ XL เอวอกเท่าไหร่ 38อก38มีตัวเดียวหลงมาเอ้าใครไซส์38มีตัวเดียว100
38
บาท38มีตัวเดียวลายสวยด้วยตัวนี้เป็นตัว
ตัว A
ภาษาอังกฤษตัว A แล้วก็มีกรอบดอกไม้ล้อมรอบหวานๆเลยเสื้อยืดแนว A to Z จะเป็นลายหวานๆนะคุณลูกค้า ลายนี้โชว์หรือยังสวยมากเลย
ตัวเดียว
อันนี้ก็มีตัวเดียวอีกแล้วจับได้แต่ลายสวยๆนะแม่ค้าเราเนี่ย
XL เหมือนกัน อันนี้ก็ XL นะคะ
เอาแอบเชียร์นะแฟนคลับหนูเชียร์ลายนี้ใครสนใจแคปหน้าจอนะจ๊ะใครทักมาก่อนคนนั้นได้ไปรายนี้เหลือตัวเดียว100 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าที่ชมอยู่หน้าร้านมีสิทธิ์เร็วกว่านะ <laughs> อยากได้ไหมตัวละ100หน้าอก40นะคะใครอก38มีตัวเดียว100 บาท100 บาทมีไซส์ไหนคะตอบคุณพี่กิฟต์นะคะมี XL 2 XL มี1ตัวนะคะแล้วก็ XL มี1ตัวใช่ไหม เรามีไซส์ 2XL อก40 ทั้งหมดเลยเฉพาะสีขาวเดี๋ยวจะโชว์สีดาวสีเทานะคะสีเทาที่แม่ค้าใส่อยู่ไซส์ครบสีเทาตัวนี้150ไซส์ครบเดี๋ยวจะโชว์ปิดท้ายนะคะอ่ะไปต่อสีขาว100หมดหรือยังลายหมดแล้วแหละผีเสื้อโชว์ยังบิว อ่ะขอแม่ค้าเลือกลายสวยๆมาโชว์หน่อย100 เดียว100 เดียว นี่เป็นไงโอ้โห
ลายอะไรเนี่ย
อก 40นะจ๊ะคุณลูกค้าลายภาษาอังกฤษคำว่าโอ้โห
ลายธงชาติเหรอ
อ่านไม่ออกขอโทษนะคะตัว A ตัว P ตัว R ตัว S ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ลายนี้ก็สวยคุณพี่สีขาวไงเสื้อยืดเขาเป็นสีขาวคอกลมแบบกลมแบบปาดๆเนาะแล้วก็เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวนี้สีแดงตัดน้ำเงินตัวนี้ก็สวยค่ะ100 บาทพอกับไซส์หน้าอก40นะคะอ่ะไปต่อรายนี้หวาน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 นะคะนี่ผีเสื้อหวานหวานตัวนี้นะคะ ก็100 บาทคุณลูกค้าเฉพาะหน้าอก40ความยาว ลืมแต่เขียนไว้อยู่นะ อยู่นู่น50เท่าไหร่เนี่ยแหละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววัดความยาวให้ ตอบคุณพี่กิฟต์นะคะคุณพี่กิฟต์ค่ะน้องมีไซส์เดียวนะคะสำหรับสีขาวพิมพ์ลายนะคะ
มี XL 2ตัว
XL มี2ตัวอก38มี2ตัวอะหลงมา38มี2ตัวที่เหลือจะเป็นอก40ทั้งหมด
ความยาว 25 นิ้ว
ความยาว25นิ้วจ้ะความยาว25นิ้วนะคะหน้าอก40 100 บาททุกตัวหมดหรือยังหมดแล้ว อ่ะต่อไปขออนุญาตโชว์ในส่วนของนะคะพิเศษเหมือนกันรุ่นนี้น้องขาย150 บาทถูกมากคุณลูกค้าอันนี้เป็นสีเทาตัดลายมีหลายลายนะคุณลูกค้าแล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้มีครบไซส์ด้วยเนาะเริ่มต้นที่ เสื้อชุดไทยมีไหมคะพอดีเขาให้ถามค่ะเสื้อชุดไทยน่าจะเป็นชุด summer ลายดอกหรือเปล่า
เป็นซัมเมอร์สงกรานต์เหรอ
ใช่ไหมเสื้อ summer แน่เลยใช่ไหมเสื้อชุดไทย ใช่ไหมคุณพี่อรไทยเดี๋ยวคัดมาให้โปรแรงๆขอบพระคุณสำหรับคำถามขอบพระคุณที่คุณลูกค้าติดตามรับชมไลฟ์สด Taweekit นะคะก็ย้ำว่าโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดไม่มีช่องทางไหนนะคะจะเร็วและแรงที่สุดเท่าช่องทาง
เอาแบบนี้ไหม
นี้แล้ว
อันนี้ 395
อันนี้หรือเปล่าคุณพี่อรไทยใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเสื้อชุดไทยน่าจะใช่โอ้โอเคอะวันนี้ลดไหมคุณเอามาเข้าไลฟ์สดคุณไม่ลดพี่ตีกลับนะ
เหลือตัวละ
ลดไหมจ๊ะ
790เหลือ395
790เหลือ395 790เหลือ395เป็นของคุณผู้หญิงของผู้ชายมีไหม
ใช่ค่ะของผู้ชายมีแต่ถ้าซื้อสองตัว 690
ของผู้ชายมี ซื้อ2ตัว690 F คู่ลดให้อีก
ใช่ ของผู้ชายมี
ลายดอกไม้ใช่เอาลองเลือกดูก่อนนะคุณลูกค้า
ของผู้ชายก็มี
F คู่เหลือ690เป็นหญิงคู่ชายก็ได้ไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็นหญิงคู่หญิงชายคู่ชายเลยใช่ไหม
ผู้ชายก็มี
โอเคเอาโชว์ให้ลูกค้าดูก่อนมีกี่ลายสิ
ลายดอกไม้
เท่าไหร่นะบิวเท่าไหร่นะ
อันนี้395ซื้อสองตัว690
395จากคุณลูกค้า395สีแรกสีเหลืองจาก ทุกคนมั่นใจว่าปีนี้เราจะได้ใส่เสื้อ summer กันแน่นอนหรือว่าเสื้อชุดไทยนะคะเรียกได้หมดแล้วคุณลูกค้านะคะปีนี้ได้ใส่แน่นอนแล้วก็ลายสวยๆอีกหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยค่ะขอบพระคุณคุณพี่อรไทยถามมานะคะเสื้อ summer A to Z เป็นเสื้อเข้ารูปลายทันสมัยนะคะไม่มีตกเทรนคุณลูกค้า390 บาทอ่ะมีสีอะไรอีกของผู้หญิงก่อนอ่ะ นี่ ออกส้มอะไรเนี่ยส้มพีช
ใช่
ส้มพีชเดี๋ยวโชว์ลายนะคะเอ๊ะเรานี่ไปเรื่อยเลยเนาะขายเสื้อยืดลูกค้าถามอะไรก็โชว์ไปเรื่อยนะคุณลูกค้าเอาน้องขอไปเร็วนะคุณพี่ยังไงไปสแกนลายดูทีหลังนะซูมลายดูใกล้ๆพอดีจริงๆขายเสื้อยืดจบจากเสื้อไทยเดี๋ยวน้องจะพาไปในส่วนของเสื้อยืดลายเทานะลูกค้าหลายๆคนก็งงเอ๊ะจะเข้ามาดูเสื้อยืดอยู่ๆมาโชว์เสื้อชุดไทยซะงั้น390ของคุณผู้ชายเท่าไหร่นะ
เท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน390เหมือนกันอ่ะส่งมาให้พี่ มา
นี่ของผู้ชายนะ
จ้ะอันนี้ของผู้ชายแล้วนะคะ390ดูไว้ก่อนคุณลูกค้าถูกใจตัวไหนยังไงทักมาหาเราอะไรนะ
395 ไม่ใช่
เอา 395ขอโทษ395จ้ะ395โอเคอ่ะไปต่อ เริ่มร้อนละ โอเคค่ะ จะจบแล้วคุณลูกค้าขออนุญาตกระชับนิดนึงเพราะถ้าน้องไลฟ์นานลูกค้าจะไม่รอเรา <laughs> ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดในไลฟ์นี้คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตโชว์เป็นเสื้อยืดบอกแล้ว150 บาทปกติ 499 150 บาทนะคะไซส์ครบสีครบ S M L XL แล้วก็ 2XL ใส่แล้วเป็นประมาณนี้ทรงประมาณนี้คุณลูกค้าใส่ดูดีสีเทาสีสุภาพเรียบร้อยใส่ได้ทุกงานใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวได้หมดเลย match ได้กับทุกกางเกงด้วยกางเกงยีนกางเกงขาสั้นรวมไปถึงกางเกงผ้าสแล็กที่น้องใส่สวยๆแบบนี้ก็ match กับเสื้อ A to Z ได้นี่เป็นไง สวยงามจ้ะคุณลูกค้าสวยงามจ้ะ เมื่อกี้อะไรเข้ากล้องคะ เมื่อกี้อะไรเข้ากล้องคะ อ่ะ ทีมงานเนาะทีมงาน Taweekit Supercenter นะมาแวะมาไม่ให้เหงาใช่ไหมกลัวไหมคะเหงาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะ150 บาทลายแรกคุณลูกค้าขาเป็นลายอินซีสีเทาสีนี้ใส่ได้ทุกงานและคุ้มมากๆ499เหลือ150มีทุกไซส์ใครสนใจลายไหนทักมาเดี๋ยวขออนุญาตซูมลายใกล้ๆอันนี้ลายนกอินทรีค่ะ150 บาทถูกมากจัดรายการ3วันเท่านั้นใช่ไหม
วันนี้วันสุดท้าย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วจัดรายการเราจัดมา3วันวันนี้วันสุดท้ายมาต่อจ้ะ อันนี้ลายแว่นตาจากคุณลูกค้าขาก็150 บาทลายแว่นตาย้ำว่านะคะเสื้อยืด สีเทามีครบทุกไซส์นะคะอ่ะไปต่อจ้ะอันนี้ลายแบบออกมามีลายดอกตัวละ100ไหมคะอ๋อไม่มีค่ะคุณพี่ <laughs> คุณพี่หมูนะคะคุณพี่หมู
ลายดอก
ลายดอกตัวละ100มีไหม
ของผู้หญิงมีแต่199
199เอาโชว์หน่อยมี199คุณพี่100ถ้วนไม่มี
นี่ไงเหมือนคอลุงเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันนี่
อ๋อนี่
เหมือนกันเลย
ลายอะไรคะเนี่ย กุ้งอะไรคะล็อบสเตอร์ไหม
กุ้งทะเลเผา
กุ้งทะเลเผานะคะ150 บาทคุณพี่150 บาท
ถูกสุดๆ
อ่ะขออนุญาตโชว์ตัวละ150หรอ
เสื้อสงกรานต์เสื้อสงกรานต์
199 แต่ว่าเป็นผ้าอันนี้นะแต่เป็นคอกลม
ได้เอา 199 โอ้ยพี่ อันนี้199เป็นแบบเขาเรียกผ้าโพลีเอสเตอร์ผ้าลื่นอันนี้แห้งเร็วไม่ร้อน199 บาท199 บาทนะคะเสื้อลายดอกโพลีเอสเตอร์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ สนใจอันนี้199 บาทนี่อ่ะไปต่อค่ะสีส้มก็มาจากคุณลูกค้านี่อันนี้ไซส์เราครบไหม ไม่ครบด้วย
ตัวนี้ครบแต่ว่านี่เหลืออยู่ประมาณ
อันนี้เหลือไม่กี่ไซส์อันนี้สีเจ็บมาก199 บาทย้ำว่าเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะแห้งเร็วไม่มีร้อนกางเกง max 1แถม1เท่าไหร่คะ เริ่มต้นที่
1,900
1,995 1,995 จากคุณพี่ 1,995 จากคุณพี่อรไทยนะคะ 1,995 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องทิ้ง QR code ไว้ให้นะคะของ MAC นะคะ แล้วก็ของ A to Z สนใจแบรนด์ไหนเดี๋ยวทักหาผู้ช่วยช้อปปิ้งของเรานะคะอ่ะย้ำคุณลูกค้าใครสนใจ รู้สึกว่าคุณลูกค้าจะไม่สนใจโปรที่น้องนำเสนอเลยนะ <laughs> สนใจอยู่ใช่ไหมรอ F รอปิดไลฟ์แล้วจะ F กันอยู่เนาะใช่ไหม อ่ะ150 บาทจ้า150 บาทจาก 499 บิวกลางให้พี่หน่อย
อันนี้100 เดียวเลยสองตัว
อันไหน
เนี่ย100 เดียว
เอาเออใช่ใช่อ่ะสีเทา100 เดียวมี2ตัวอ่ะ
2XL นะคะ
2XL สีเทา สีเทาจากคุณลูกค้า สนใจไหมเอ่ย อ่ะอีกตัวหนึ่งสีเทา รุ่นนี้100 บาท สีเทารุ่นนี้มี2ตัว
มีลายเดียวด้วย
มีลายเดียวด้วย
เหลือสองตัวสุดท้าย
เอ๊ะใครจะได้เป็นเจ้าของนะเนี่ย หมดหรือยัง ก็พิเศษจริงๆ คุณลูกค้าคุณพี่อรไทยเดี๋ยวเราดูแลกันต่อหลังไมค์นะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งอีกนิดนึงคุณลูกค้า กิจกรรม Taweekit Supercenter วันนี้มีข่าวดีมาบอกแฟนครูเต้ยอภิวัตรเจ้าของผลงานเพลงอะไรนะบิวพี่ขออีกรอบนึง
ไม่รู้อ่ะ
เอาคุณร้องให้พี่ฟังอยู่เมื่อกี้อะไรนะ
อะไรขาไอ้หนาวไหม
เออขาอ้ายหน้าไม่ร้องไม่เป็นนะขอแค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวเสียเพลงเขาเออใช่ไหมเฮ้ยร้องนิดเดียวร้องนิดเดียวครูเต้ยอภิวัตรคุณครูในดวงใจของใครๆหลายๆคน วันนี้จะมาที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ มาถึงนี่ก็ตั้งแต่เวลานะคะ16 นาฬิกาเป็นต้นไปใครอยากมาร่วมกิจกรรมนะคะ มาได้นะคะที่บริเวณประตูชาบูชิเนาะประตู3ประตู3กับครูเต้ยแล้วก็พิเศษนะยังมีเวลานะคุณลูกค้าถึงบ่ายโมงตรงคุณลูกค้าที่ซื้อ
มากี่โมง
ฮะ
ครูตุ้ยมากี่โมง
4 โมง 4 โมงเย็นคุณลูกค้าที่อยากมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับครูเต้ยนะคะวันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์นีเวียนะคะครบ299 บาทมีสิทธิ์ร่วมรุ้น กิจกรรม Meet and Greet ใกล้ชิดครูเต้ยวันนี้ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ใครสนใจใครเป็นแฟนคลับครูเต้ยวันนี้เดี๋ยวมาเจอกันที่ประตู3ประตูชาบูชินะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดรอบแรกลาไปก่อนนะคะรอบถัดไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมกิจกรรมนะคะที่บูธนีเวียกับงานของครูเต้ยนะคะเดี๋ยวมีต่อเรื่อยๆวันนี้ไลฟ์สดนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ใครสนใจสินค้าโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะที่เราโชว์ในไลฟ์สดเดี๋ยวทัก Line QR code หาผู้ช่วยขายกับเรานะคะวันนี้ไลฟ์สดทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์รอบแรกลาไปก่อนนะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ